ฮัลโหลครับ สวัสดีครับครั้งนี้เป็นการบรรยายเรื่องของการตกแบบอิสระนะครับ Free fallling นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปถึงในเรื่องของบรรยายนะครับ ก็มีความหวังนิดหน่อยนะครับ ก็ความภูมิใจอันยิ่งใหญ่นะครับไม่ใช่อยู่ที่การไม่เคยหกล้มนะฮะ แต่อยู่ที่การลุกขึ้นทุกครั้งนะครับ ที่คุณหกล้มต่างหากนะครับ อันนี้ก็เอามาจากของโอลิเวอร์โกลด์สมิธนะครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับว่าเป็นใครนะครับ แต่ก็น่าจะดีนะครับ โอเคนะ การตกแบบอิสระเป็นการเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ก็คืออ่าโดยแรงเนี่ยมันจะดึงวัตถุเนี่ยให้ลงผิวโลกเสมอนะครับ สังเกตเวลาคุณปล่อยของเนี่ยวัตถุมันก็จะตกลงผิวโลกเสมอ มีแรงหนึ่งก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยดึงไว้นะครับ มีทิศพุ่งนะครับเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลกเสมอนะครับ มีทิศพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลกเสมอ ก็คือทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะฮะแบบมีความเร่งคงที่นะครับ ทิศทางเนี่ยพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลก ซึ่งความเร่ง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่เราเรียกกันว่าค่า G เนี่ยนะฮะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ มีทิศพุ่งลงเสมอนะครับ สังเกตตามรูปนะครับ ก็จะมีขนนกกับมีแอปเปิลนะครับ อันนี้ทดลองในสุญญากาศนะครับ เวลาเราปล่อยเนี่ย อันนี้เป็นกล้องถ่ายด้วยความเร็วสูง คุณจะเห็นว่า มันตกถึงพื้นเนี่ยพร้อมกันนะครับ มันตกถึงพื้นเนี่ยพร้อมกัน ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า สองสองอย่างเนี่ยทั้งขนนกแล้วก็ ผลแอปเปิลเนี่ยถูกกระทำภายภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับทำให้มีความเร่ง G เนี่ยมีค่าเท่ากันคือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับ แต่ว่าในของในความเป็นจริงของเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น เพราะว่า โลกของเราเนี่ยมีอากาศอยู่เมื่อเมื่อมันตกลงมาเนี่ยมีแรงเสียดทานทำให้ผลแอปเปิลเนี่ยตกลง ก่อน ขนนกนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงถ้าไม่มีแรงอากาศหรือว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันก็จะตกถึงพื้นพร้อมกันนะครับ ดูตามรูปนะฮะ จะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ แน่นอนนะฮะก็จะมี อ่าอันนี้เป็นไขควงนะครับ ตกลงมานะครับ เป็นในแนวแกน y นะครับ จะเห็นว่าเมื่อเมื่อจัดแล้วก็จับเวลาเมื่อ t เท่ากับศูนย์นะครับ เริ่มปล่อย t เท่ากับหนึ่งวินาที t เท่ากับสองวินาที ก็จะเห็นว่ามันจะห่างลงเร็วเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมฮะ ระยะห่างในวินาทีที่หนึ่งกับวินาทีที่สองเนี่ยน้อยกว่า ระยะห่างจากวินาทีที่สามถึงวินาทีที่สองนะครับ จะน้อยกว่าเห็นไหมมันจะยาวขึ้นหรือว่าเร็วขึ้นนะครับ ทั้งนี้นะครับ เนื่องจาก ไขควงอันนี้นะฮะถูกปัจจัยนี้ถูกกระทำภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกทำให้มีความเร่งเป็นลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีตลอดนะครับ เมื่อมีความเร่งเมื่อหนึ่งวินาทีผ่านไปเนี่ยจากความเร็วเป็นศูนย์มันก็มีความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น เก้าจุดแปด เมตรนะครับวินาทีที่สองมันก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าก็คือ สิบเก้า จุดหก เห็นไหมความเร็วมันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องหมายลบนะฮะทิศทางก็คือ เครื่องหมายลบเป็นตัวบอกทิศทางคือมันมีทิศทางลงข้างล่างนะครับ ลงข้างล่าง วินาทีที่สามก็เพิ่มจากเดิมอีก เก้าจุดแปด นะครับ วินาทีที่สี่ก็จะเพิ่มจากเดิมอีก เก้าจุดแปด นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ระยะทางต่อ y นี้ก็จะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นค่าลบนะฮะเป็นไปตามการกระจัดนั่นเองนะเป็นไปตามการกระจัด เพราะฉะนั้นในการเคลื่อนที่แบบตกแบบอิสระเนี่ย สมการของการเคลื่อนที่เนี่ยก็เป็นสมการเดียวกับสมการของเส้นแนวเส้นตรงนั่นเองนะฮะ มีสี่สมการที่คุ้นๆนะฮะ v เท่ากับ u บวก at นะครับ ที่ หลายๆคนเนี่ยคงน่าจะพอจำได้นะครับ s จะมีค่าเท่ากับ v บวก u ส่วนสองคูณ t ครับ s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองนะครับ แล้วก็ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง as เป็นลักษณะนี้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณเปลี่ยนวัตถุเนี่ยมันมีความเร่งความเร่งเดียวคือค่า g นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสมการมันก็จะกลายเป็นเปลี่ยนจาก a เป็นตัว g นะครับ เป็นตัว g แค่นั้นเองนะฮะ g ก็มีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด เมตร ต่อวินาทีกำลังสองแต่มันมีทิศพุ่งลงข้างล่างก็เป็นเครื่องหมาย ลบนั่นเองนะฮะเป็นลบ เก้าจุดแปด เมตร ต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เป็นลักษณะนั้นแทนด้วย g ทั้งนั้นนะครับ แทนด้วย g แล้วก็แทนด้วย g เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แทนเข้าไปนะครับ อ่ะพอได้นะครับ คราวนี้มาดูของการ คำนวณการตกแบบอิสระสมการสี่สมการเหมือนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนจาก a เป็นลบ g หรือว่าลบ เก้าจุดแปด นะครับ มีข้อสังเกตนิดหนึ่งในการแทนเครื่องหมายนะครับ ในการแทนเครื่องหมาย ความเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น v ความเร็วปลายหรือว่าความเร็วต้นนะครับ ถ้ามีทิศขึ้นนะครับ ถ้ามีทิศขึ้นเป็นเครื่องหมายบวกเสมอนะครับ เป็นเครื่องหมายบวกเสมอนะครับ แต่ว่าถ้ามีทิศลงเป็นไงฮะ ก็จะเป็นเครื่องหมายลบนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ v นั่นเองนะฮะ ถ้ามีทิศลงก็จะเป็นเครื่องหมายลบนะครับ ที่ตำแหน่งสูงสุดนะครับ ที่ตำแหน่งสูงสุดมีความเร็วเป็นศูนย์ เนื่องจากมันกำลังมันหยุดนิ่งพอดีนะครับ แล้วมันก็จะเคลื่อนที่ลงมาข้างล่าง เพราะมันความเร็วก็เป็นศูนย์พอดีนะครับ <coughs> ตำแหน่งนะครับของวัตถุนะครับ ถ้าอยู่สูงหมายถึงการแทนในสมการคือตัว s นะครับ ถ้าอยู่สูงกว่าจุดเริ่มต้นนะครับ สมมุติว่าถ้าอยู่สูงกว่า ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเคลื่อนที่ขึ้น หรือเคลื่อนที่ลงนะครับ การแทน s เนี่ยจะเป็นเครื่องหมายบวก แต่ว่าถ้ามันอยู่ต่ำกว่านะครับ สมมุติว่าทะลุพื้นลงมานะครับ อยู่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้น มันก็จะเป็นเครื่องหมาย ลบนะครับ มีแค่นั้นเองนะครับ มีแค่นั้นเองนะครับ มาดูข้อสังเกตกันบ้างมีอะไรบ้างนะครับ ตำแหน่งหน้าตำแหน่งเดียวกันนะครับหน้าตำแหน่งเดียวกันคือตำแหน่งนี้นะครับกับตำแหน่งนี้คืออยู่ระดับเดียวกันนะครับตำแหน่งนี้นะครับกับตำแหน่งนี้ ความเร็วในตอนขาขึ้นนะครับมันมีความเร็วตอนขึ้นไปเท่าไหร่นะครับจะมีค่าเท่ากับความเร็วตอน ขาลงนะครับสมมุติว่าขึ้นไปสิบเมตร นะครับมันก็จะลงมาด้วยความเร็วสิบเมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นลักษณะนั้นณตำแหน่งเดียวกันนะครับมีความเร็วเท่ากันแต่ทิศทาง ตรงกันข้ามนะครับ เวลาที่วัตถุใช้ในตอนขาขึ้นนะครับสมมติว่ามันเริ่มต้นจากจุดนี้ขึ้นไปเท่าไหร่นะครับใช้เวลาเท่าไหร่จะมีค่าเท่ากับเวลาที่มัน ใช้ลงมาที่ในตอนขาลงเป็นลักษณะนั้นนะครับณตำแหน่งสูงสุดนะครับความเร็วในแนวดิ่งคือความเร็วนี้นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับอธิบายไปแล้วเนาะแล้วก็ความเร่งมีทิศลงเสมอนะครับเป็นเครื่องหมายลบนะครับลบ g และ g ก็จะมีค่าเท่ากับลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับก็แทนด้วยเครื่องหมายลบ เก้าจุดแปด ตลอดนะครับลบ เก้าจุดแปด ตลอด โอเคนะอ่ะเราลองไปดูในโจทย์บ้างนะครับ ก็จะมีถามหลายๆข้อนะครับโยนลูกบอลเนี่ยนะครับ จากพื้นนะครับขึ้นไปได้สูงสุดยี่สิบเมตร โยนลูกบอลจากพื้นนะครับก็โยนขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปได้สูงสุดเนี่ยแค่ยี่สิบเมตรนะครับถ้าคำว่าขึ้นไปได้สูงสุด แสดงว่าความเร็วตอนสูงณตำแหน่งสูงสุดนี้เป็นเท่าไหร่ฮะ เป็นศูนย์เห็นไหมฮะณความเร็วตอนสูงสุดนี้จะเป็นศูนย์ นะเป็นลักษณะนั้นนะครับ โอเคนะฮะ A มีค่าเท่ากับลบ G ก็มีเครื่องหมายลงตลอดนะครับ อ่ะเราลองไปดูหาข้อกอไก่นะครับความเร็วเริ่มต้นของลูกบอลนะครับเราทราบอะไรบ้างนะครับ ทราบ v หรือว่าความเร็วปลายเท่ากับศูนย์ใช่ไหมณตำแหน่งสูงสุด ทราบระยะกระจัด S นะครับสูงขึ้นไปได้สูงสุดยี่สิบเมตรก็คือเป็นเครื่องหมายบวกนะฮะอยู่สูงกว่าจุดเริ่มต้นนะครับหาตัว u นะครับ หาตัว u หรือว่าความเร็วต้นนั่นเองใช้สมการ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง จี เอช นะครับก็แทนค่าลงมานะครับ v ความเร็วปลายเป็นศูนย์นะครับ u กำลังสองก็ที่เราต้องการหาค่า g นะครับแทนด้วยลบเห็นไหม เก้าจุดแปด s แทนด้วยบวกยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้น u กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับก็ย้ายเทอมนี้นะครับมันจะเป็นเครื่องหมายลบย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเครื่องหมายบวกเสร็จแล้วจับคูณกันแล้วก็ใส่ square root เพื่อถอด u กำลังสองออก ได้ความเร็วต้นในตอนขึ้นไปเนี่ยได้ สิบเก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีนะครับตอนความเร็วต้นของลูกบอลเห็นไหมฮะ ค่อยๆเนาะสบายๆนะครับข้อขอไข่นะ เวลาที่ลูกบอลเนี่ยขึ้นไปได้สูงสุดก็คือมันใช้เวลาจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสูงสุดเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่เราทราบ V แล้วนะครับ มีค่าเท่ากับศูนย์ทราบ S นะครับเท่ากับยี่สิบเมตรเราทราบตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือความเร็วต้นจากข้อกอไก่ก็คือ สิบเก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีเห็นไหมหาเวลาณตำแหน่งสูงสุดหรือว่าณตำแหน่งที่ระยะกระจัดเนี่ยเป็นยี่สิบเมตรนะครับ แทนค่านะครับใช้สูตรได้หลายสูตรนะครับตอนในนี้ผมใช้สูตร v เท่ากับ u บวก gt นะครับ v เป็นศูนย์นะครับความเร็วปลาย u ที่เราหามาจากข้อกอไก่ สิบเก้าจุดแปด g แทนด้วยลบ เก้าจุดแปด เหลือเวลาตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตัวเดียวก็ย้ายบวก สิบเก้าจุดแปด ย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบ สิบเก้าจุดแปด นะครับ ลบ เก้าจุดแปด จากคูณอยู่ก็ย้ายมาหารนะครับก็เป็นหารกันแล้วเนี่ยก็จะกดเครื่องเลขก็จะได้เวลาเท่ากับ สองจุดศูนย์สอง วินาทีนี่คือเวลาที่มันอยู่ ตำแหน่งสูงสุดหรือว่าขึ้นไปได้สูงสุด t เท่ากับ สองจุด ศูนย์สอง นะครับ สองจุดศูนย์สอง วินาทีเป็นลักษณะนี้นะครับหรือจะใช้สมการนี้ก็ได้นะครับ sy เท่ากับ u vy บวก uy ส่วนสองคูณ d ก็ได้นะครับ sy เท่ากับ uy คูณ d บวกหนึ่ง สอง gt ก็ได้เพราะเราทราบหลายตัวมากนะครับแค่คุณแค่หา t มาแก้สมการหา t มานะครับแล้วแต่นะครับชอบอันไหนก็ใช้อันนั้นนะครับไม่มีปัญหานะ ก็คอควายนะครับ ความเร็วณเวลาที่ลูกบอลตกถึงพื้นแสดงว่ามันขึ้นไปนะครับแล้วมันก็ย้อน ตกลงมาถึงพื้นนะครับตรงนี้มีความเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็นะครับความเร็วณเวลา เราจะทราบว่าความเร็วณเวลาที่ลูกบอลตกถึงพื้นเนี่ยจะมีค่าเท่ากับความเร็วเริ่มต้นของลูกบอลตอนขาขึ้นคือตำแหน่งเดียวกันเห็นไหมฮะ ตำแหน่งเดียวกันความเร็วเป็นไงครับ เท่ากันแต่ทิศทางมัน ตรงกันข้ามกันแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วที่ลูกบอลตกถึงพื้นก็จะเท่ากับความเร็วตอนขึ้นไปคือ สิบเก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีที่เราหามาในข้อกอไก่นะครับที่เราหา หามาในข้อกอไก่ ข้ององูนะครับ ระยะขจัดของลูกบอลในช่วงเวลา ศูนย์จุดห้า ถึง สองจุดห้า วินาทีนะครับคำว่าระยะขจัดนะครับไม่ใช่ระยะทางเนาะนะครับระยะขจัดนะครับ วัตถุนะครับเริ่มต้นจากตำแหน่งนี้นะครับ ขึ้นไปได้สูงสุดนะครับขึ้นไปได้สูงสุดจุดนี้เราใช้เวลา t เท่ากับ สองจุดศูนย์สอง วินาทีนะครับที่เราหามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลา ระยะทางในช่วงเวลา ศูนย์จุดห้า ก็อยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งเริ่มต้น t ตรงนี้นะครับ t เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับให้เป็นระยะ เอส หนึ่ง ไว้นะครับให้เป็น เอส หนึ่ง ไว้ นะครับ ต่อมานะครับ วัตถุวกกลับลงมาเป็นที่เวลา t เท่ากับ สองจุดห้า นะครับ ตกลงมาที่พื้นข้างล่างนะครับ ให้ระยะที่สูงจากพื้นเนี่ยเป็น เอส สอง ไว้นะครับ ให้เป็น เอส สอง ไว้นะครับ เพราะฉะนั้น ระยะทางนะครับ ระยะทางในช่วงหรือว่าระยะขจัดในช่วง เอส หนึ่ง ถึง เอส สอง ก็คือระยะทางช่วงนี้นั่นเอง นะครับ มีค่าเท่ากับ เอส สอง นะครับ บวกลบกับ เอส หนึ่ง นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณหา เอส สอง ได้ หา เอส หนึ่ง ได้ เราก็จับมันมา ลบกันนะครับ เราทราบอะไรบ้างนะครับ ทราบเราจะหา S ที่ตำแหน่งเวลาเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ระยะขจัดที่เวลา สองจุดห้า นะครับ ใช้สูตร h จะเท่ากับ u t บวกเศษหนึ่งส่วนสอง g t กำลังสองนะครับ หา เอส หนึ่ง ก่อนนะครับ เอส หนึ่ง คือเวลาเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้นะครับ เวลาเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอส หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ สิบเก้าจุดแปด คือความเร็วต้นที่เราหามาแล้วนะครับ คูณด้วยเวลาคือ ศูนย์จุดห้า บวกเศษหนึ่งส่วนสอง แต่คุณต้องแทน g ด้วยลบ เก้าจุดแปด นะครับ คูณด้วย t กำลังสอง t เป็น ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสองนะครับ กดเครื่องเลขได้ เอส หนึ่ง เนี่ย ขึ้นไปได้สูงสุด แปดจุดหกเจ็ดห้า เมตรนะครับ หา เอส สอง เช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าคุณแทนเวลาด้วย สองจุดห้า นั่นเองนะฮะ สิบเก้าจุดแปด คูณเวลา สองจุดห้า บวกเศษหนึ่งส่วนสอง g เห็นไหมเป็นลบ เก้าจุดแปด คูณด้วย สองจุดห้า ยกกำลังสอง กดเครื่องเลขได้ สิบแปดจุดแปดห้า นะครับ เอาระยะกระจัดในช่วงเวลานั้นก็เอา เอส สอง ลบ เอส หนึ่ง นะครับ เป็น สิบแปดจุดแปดห้า ลบกับ หกจุดหกเจ็ด เอ้ย แปดจุดหกเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นระยะกระจัดในช่วงเวลานี้ก็จะได้เท่ากับ สิบจุดสอง เมตรนะครับ ก็เป็นคำตอบนะครับ เป็นคำตอบ มาดูนะฮะ เวลาที่ลูกบอลเนี่ยอยู่สูงจากพื้น สอง เมตร สิบ สิบห้า เมตรนะครับ ลูกบอลเนี่ยอยู่สูงจากพื้น สิบห้า เมตร แสดงว่ามันขึ้นไปได้ สูงเนี่ย สิบห้า เมตร ถ้าตำแหน่งเนี่ยนะฮะ วัตถุเนี่ยนะครับ มีเวลา เวลาณตำแหน่งเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากรูปเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันขึ้นไปได้สูงสุดนะครับ ช่วงแรกแรกเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ตอนช่วงที่สองเนี่ยมันจะเป็นขา ลงที่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยความสูงคือ สิบห้าจุดแปด อ่า สิบห้า เมตรนะครับ แต่เวลาไม่เท่ากันเห็นไหมเวลาในช่วงแรกจะน้อยกว่าเวลาในช่วงที่สอง เพราะฉะนั้นเวลาในข้อนี้จะมีสองค่านะครับ ลองแทนค่าดูนะ S ลูกบอลอยู่สูงจากพื้น สิบห้า เมตร ระยะกระจัดเป็น สิบห้า เมตรนะครับ ความเร็วต้นเป็น สิบเก้าจุดแปด เมตรต่อวินาที หาเวลา t นะครับ แทนค่านะครับ S จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า ยู ที คือ สิบเก้าจุดแปด นะครับ บวกเศษหนึ่งส่วนสอง G คือลบ เก้าจุดแปด T กำลังสองนะครับ ลบ เก้าจุดแปด หารสองได้ลบ สี่จุดเก้า t กำลังสองย้ายมาฝั่งนี้เป็นบวก สี่จุดเก้า t กำลังสองนะครับบวก สิบเก้าจุดแปด t นะครับย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบ สิบเก้าจุดแปด t สิบห้า ยังคงเป็นบวก สิบห้า เช่นเดิมนะครับจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับเสร็จแล้วเราใช้สมการ t จะมีค่าเท่ากับ ลบ b บวกลบ square root นะครับ b กำลังสองลบ สี่ ac หารทั้งหมดด้วย สอง เอ นะครับก็แค่แทนค่านะครับลบ b คือลบกับลบ สิบเก้าจุดแปด บวกลบ square root b กำลังสองคือลบ สิบเก้าจุดแปด ยกกำลังสองนะครับลบกับ สี่ a คือ สี่จุดเก้า c คือ สิบห้า เห็นไหมฮะ หารด้วย สอง เอ a คือ สี่จุดเก้า กดเครื่องคิดเลขแล้วเนี่ยจะมีสองค่าจะมีทั้ง แทนด้วยค่าบวกค่าหนึ่งแทนด้วยค่าลบค่าหนึ่งนะครับแทนด้วยค่าบวกเนี่ยจะเวลาเป็น สามจุดศูนย์สาม วินาที กับหนึ่งจุดแทนด้วยค่าลบนะฮะ จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง วินาทีเพราะฉะนั้นช่วงแรกนี้จะใช้เวลา t เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง วินาทีเสร็จแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาที่ตำแหน่งที่เดิมอีกครั้งหนึ่งใช้เวลาทั้งหมดจากเริ่มต้นเนี่ย สามจุดศูนย์สาม วินาทีนะครับสองค่านะครับอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ ในในการทำข้อสอบเนี่ยจะเจอตรงนี้ตลอดนะฮะจะเจอสมการนี้เราจะต้องใช้ให้เป็นด้วยนะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับแดงปล่อยก้อนหินนะครับจากหน้าต่างนะครับอันนี้คือแดงปล่อยนะครับก้อนหินจากหน้าต่างเนี่ย สูงสิบห้าเมตรนะครับ อันนี้คือปล่อยนะจากหน้าต่างเนี่ยสูงสิบห้าเมตรคือสูงจากพื้นนั่นเอง ให้ตกลงบนหัวตุ้มคือตุ้มอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งอยู่ใต้หน้าต่างนะครับ ซึ่งตุ้มเนี่ยสูงสิบห้า หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับตุ้มเนี่ยสูง หนึ่งจุดห้า เมตรเพราะฉะนั้นอ้วนนะครับอยู่ห่างจากตุ้มเนี่ย สามสิบเมตรนะครับเห็นดังนั้นนะครับขณะที่เริ่มปล่อยเนี่ยอ้วนก็จะวิ่งมาผลักตุ้มเพื่อที่จะไม่ให้โดนก้อนหินนะครับ ถามว่านะครับตุ้มเนี่ย อ้วนเนี่ยนะจะผลักตุ้มเนี่ยทันไหมฮะก่อนที่ก้อนหินเนี่ยมันจะตกลงมาโดนหัวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาคือเวลาเปรียบเทียบกันสองอันหนึ่งก็คือเวลาที่ก้อนหินเนี่ยตกบนหัวตุ้มเนี่ยช่วงเนี้ยนะฮะ ใช้เวลาเท่าไหร่ กับเวลาที่อ้วนเนี่ยวิ่งมาผลักตุ้มตรงเนี้ยนะครับใช้เวลาเท่ากับเท่าไหร่ เอามาเปรียบเทียบกันนะครับถ้าอ้วนเนี่ยวิ่ง ถ้าก้อนหินเนี่ยสมมติว่าตกลงมาสัก ห้าวินาทีใช้เวลาในการตกลงมาห้าวินาทีอ้วนเนี่ยจะต้องวิ่ง ในการผลักก้อนหินเนี่ยก็จะต้องเป็นไงฮะน้อยกว่า ห้า วินาทีถึงจะผลักทัน แต่ว่าถ้าอ้วนเนี่ยใช้เวลามากกว่า ห้า วินาทีนะครับ ก้อนหินก็ตกบนหัวตุ้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถามว่าเอ๊ะมันจะผลักทันไหมนะครับ อ้วนเนี่ยจะผลักทันไหม แล้วก็ถ้าผลักไม่ทันเนี่ยจะต้องวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ ถ้าผลักไม่ทันเนี่ยอ้วนจะต้องวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่จึงจะผลักทันนะครับ เพราะฉะนั้นหาเวลาสองค่านะครับ หาเวลาที่ก้อนหินเนี่ยตกบนหัวตุ้มก่อนนะครับ ใช้จากช่วงเนี้ยนะฮะ ก้อนหินเนี่ยตกเนี่ยใช้เวลาเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลาเท่ากับเท่าไหร่ เราทราบอะไรบ้าง ทราบระยะขจัดนะครับ ระยะขจัดเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายลบเห็นไหมจะเป็นเครื่องหมายลบ เพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่าจุดอ้างอิงนะครับ จะเป็นลบ สิบห้านะครับ สิบห้า แต่ว่าจะต้องลบกับความสูงของตุ้มก็คือ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นระยะทางที่ก้อนหินใช้เวลาเดินทางเนี่ยเป็น สิบสาม ลบ สิบสามจุดห้า เมตร ความเร็วต้นนะครับ ตอนปล่อยวัตถุเนี่ยความเร็วต้นเป็นศูนย์นะครับ ไม่ ไม่ได้ปาลงมานะครับ หาเวลา t นะครับ ใช้สมการ s จะมีค่าเท่ากับ u t บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง sy นะครับ ในแนวแกน y ก็คือลบ สิบสามจุดห้า u ปล่อยก้อนหินเป็นศูนย์นะครับ g เป็นลบ เก้าจุดแปด นะครับ เทอมนี้ตัดไปเลยนะครับ เทอมนี้ตัดไปเลยนะครับ ศูนย์คูณ t ได้ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น t ตัวเดียวเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับลบ สิบสามจุดห้า นะครับ เอาสองจากหารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณนะครับ ลบ เก้าจุดแปด คูณอยู่ก็ย้ายลงไปหารนะครับ แล้วก็ใส่ square root เพื่อที่ถอด t กำลังสองออก ได้เวลานะครับ ที่ก้อนหินเนี่ยตกบนหัวตุ้มเนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดหกห้า วินาทีนะครับ หนึ่งจุดหกห้า วินาที เพราะฉะนั้นเราไปดูฝั่งอ้วนบ้างนะครับ ถ้าอ้วนเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่า หนึ่งจุดหกห้า แสดงว่าผลักเป็นไงฮะ ผลักทันนะครับ ผลักทัน ไปหาเวลาของอ้วนนะครับ จากโจทย์เนี่ยอ้วนเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วคงที่ สิบห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ v คงที่ สิบห้า เมตรต่อวินาที v เท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวิคงที่ แต่ระยะทางเนี่ยเป็น สามสิบ เมตรนะครับ เพราะถ้าเป็นคงที่เนี่ยใช้สมการ v จะมีจากนิยามเลยนะ จะมีค่าเท่ากับ s ส่วน t ระยะทางหารด้วยเวลา เพราะฉะนั้นเวลาก็จะมีค่าเท่ากับ s ส่วนด้วย v นะครับ ย้าย t ขึ้นมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ย้าย v ลงมาแทน s คือ สามสิบ นะครับ ความเร็วคือ สิบห้า สามสิบ หาร สิบห้า คือ สิบสอง อ่า คือ สอง วินาทีนะครับ เวลาที่อ้วนเนี่ยใช้ในการวิ่งเนี่ย สอง วินาที แต่เวลาที่ก้อนหินเนี่ยตกลงมาก็คือ หนึ่งจุดหกห้า วินาที เพราะฉะนั้นน้อยกว่า ผลักทันไหมฮะ ผลักไม่ทันนะครับ ผลักไม่ทัน ก้อนหินเนี่ยตกลงมา หนึ่งจุดหกห้า เนี่ยโดนหัวแล้วนะครับ แต่ว่าเวลา สอง วินาทีเนี่ยอ้วนเพิ่งจะวิ่งมาผลักนะครับ อ่า ก็ต้องพาตุ้มเนี่ยไปโรงพยาบาลนะครับ ไปโรงพยาบาลนะครับ คงผลักไม่ทันนะครับ ถ้าอ้วนนะครับ ต้องการวิ่งให้ทันจะต้องวิ่งด้วยเวลาเท่ากับ เวลาที่ก้อนหินเนี่ยมันตกบนหัวตุ้มคือ หนึ่งจุดหกห้า นะครับ เพราะฉะนั้นคุณแทนเวลาด้วย ห หนึ่งจุดหกห้า วินาทีนะครับ แล้วก็จาก v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ ความเร็วจะไม่ใช่ สิบห้า เมตรต่อวิและจะต้องมากกว่านั้น ก็คือความเร็วเป็น สิบแปดจุดหนึ่งแปด เมตรต่อวิ เห็นไหมเอา สามสิบ หารด้วยเวลาก็คือ หนึ่งจุดหกห้า ก็จะได้เป็นความเร็ว เพราะฉะนั้นอ้วนเนี่ยจะต้องวิ่งด้วยความเร็ว สิบแปดจุดหนึ่งแปด เมตรต่อวินาทีนะครับ ถึงจะวิ่งผลักเนี่ยทันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของอาการตกแบบ